สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้ เฮ้ย ตอนที่ไลฟ์เฮียมีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าสอนวิธี อย่าหาว่าสอนเลยนะ อย่าหาว่าเฮียสอนนะ ว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ แนะนำดีกว่า
Okay.
ว่าวิธีการพ่น clear ของ GUNPLA เนี่ย ควรจะทำยังไง อันนี้เฮียใช้จากประสบการณ์ความเป็นจริงนะ แต่คือว่าก็เลยโทรไปถามผู้รู้บ้างนะ ก็จริงๆแล้วอ่ะ clear สเปรย์เนี่ยก็มีของทามิย่า มีของ Mister Hobby อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆเนี่ยหลักของมันเนี่ยมันจะมีอยู่
Okay.
สามแบบนะ อันนี้คือแฟตนะ นี่แฟตก็คือด้านนะไม่ใช่แฟตปลาทองนะ
Okay.
นี่เป็นไง มุกดักแก่ อันนี้แฟตนะ และอันนี้ก็จะเป็น gloss นะ เห็นไหม gloss ก็คือเงา
Okay.
นะ แล้วก็จะมีเป็นแบบนี้ นี่แฟตกับ matte นะ ซึ่งจริงๆ คืออันนี้คือกึ่งเงากึ่งด้าน ซึ่งเดี๋ยวคนจะงงว่าเฮ้ยถามว่าทำไมมันกระป๋องไม่เหมือนกัน
Okay.
นี่ อันนี้นะครับ กระป๋องของ Mister Hobby ที่เป็นแบบเนี้ย เนี่ยไอ ยู วี Cut เนี่ยนะฮะ มันจะดีกว่ากระป๋องสีฟ้าน้ำเงินแบบนี้ ดีกว่ายังไงหนึ่งเป็น ยู วี Cut ก็คือว่าเอ่อรักสิ่งแวดล้อมนะ แต่คือว่าไอตัวเนี้ยมันด้อยกว่ายังไง คือมันด้อยกว่าเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันเป็นสูตรน้ำด้วยนะ คือมีส่วนส่วนผสมส่วนน้ำด้วยอะแต่ถามว่าถ้านิยมจริงๆ
Okay.
หรือว่าอะไรลึกๆอ่ะเฮียไม่รู้หรอก แต่คือว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยมันดีกว่านะครับ มันจะอยู่ได้ทนกว่านะครับผม แล้วบางคนเขาก็ถามว่าเอ้ย วิธีการพ่นพ่นยังไง ซึ่งจริงๆมันก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดส่วนใหญ่เนี่ย บางคนเขาก็นิยมเป็น gloss วันนี้เฮียจะมาพ่นด้านสำหรับตัวไอ้ซีก๊อกตัวนี้นะครับผม แล้วก็เนี่ยด้านด้านเราใช้อันนี้ gloss นี่คือเงา โทษทีเราจะพ่นด้านนะ แต่คือว่าเขาก็จะถามว่ากึ่งเงากึ่งด้านกับเงานะเฮียเคยลองแล้วคือมันจะแทบดูไม่ไม่ออกอะถ้าเกิดสมมติว่าเอานี้พ่นกับเอานี้พ่นมันจะดูต่างกันนิดนึง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีเอาเอามาเปรียบเทียบกันน่ะ มันจะดูไม่ค่อยรู้หรอกว่าอันไหนเป็นด้านหรือว่ากึ่งเงากึ่งด้าน
Okay.
นะเออแล้วก็ไอไอไอเงาเนี้ยนะฮะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการพ่นด้านแล้วกัน แล้วก็มีคนถามอีกอันหนึ่งเฮ้ยผมใช้สีอย่างเงี้ย ถ้าเกิดผมไม่มีเนี่ย บางคนอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะมีสีเนี่ยที่เขาบอกว่าเลแลนเนี่ย ถูกๆเลยนะฮะถูกๆเลยเนี่ยประมาณเจ็ดสิบ หกเจ็ดสิบบาทอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันแบบร้อยกว่าสองร้อยอะไรประมาณเนี้ย
Okay.
ถามว่าใช้ได้ไหม ก็มีคน เอาไปใช้เหมือนกันแต่คือว่าถามผู้รู้มาเขาก็บอกว่าอันเนี้ย มันไม่เหมาะในระยะยาวมันอาจจะติดเหลืองหรือมันอาจจะแบบสีแตกได้อะไรเงี้ยแต่ถามว่าเหลืองไหมเหลืองแน่ๆแต่มันก็มีวิธีว่าทำให้มัน
Okay.
บางคนเขาเอาเอาไอ้ฝาเนี้ย แกะออกมาแล้วก็ใช้หัวสเปรย์ของกันเซ่หรือของทามิย่าอะไรก็ได้เพราะไอ้ตรงเนี้ย รูตรงเนี้ยมันเท่ากันเขาเปลี่ยนหัวนะฮะแล้วถามว่าใช้แทนได้ไหมใช้แทนได้แต่คือในระยะยาวมันอาจจะมีติดเหลืองหรืออะไรประมาณนี้แต่คือว่าบางคนก็ ไม่ได้ไม่ได้อาจจะดูไม่ออกอะไรเงี้ยถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้อ่ะโอเคเรามาดูนี่ วิธีการพ่น มันก็จะมีวิธีการพ่นที่เฮียเคยพ่นนะหนึ่งหนึ่งเลยนะเราก็ใช้อย่างสมมติว่าใช้อันเนี้ยใช้ด้านเนี้ยเราก็เขย่าไปเลยห้านาทีเขย่าไปให้คิดว่ามันจะทั่วแล้วก็จัดท่าGUNPLAเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็พ่นพ่นพอเขย่าไปเลยก็พ่นห่างๆสักประมาณฟุตหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยพ่นฟึด ฟึด แล้วก็จะกลับด้านอย่างเงี้ย แล้วก็ฟึด ฟึด อย่างเงี้ย พ่นไปอย่างเงี้ยสักสองทีแต่คือแล้วแต่ก็คือว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเต็มน่ะแล้วถึง ถึงถึงพอนะอาจจะสองรอบก็ได้แล้วแต่อันเนี้ยก็เป็นวิธีหนึ่งก็คือพ่นทั้งตัวแบบนี้นะฮะกับมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราถอดชิ้นส่วนแบบนี้เลยนะ แยกไปเลยส่วนตัวอย่างเงี้ย ส่วนแขนอย่างเงี้ยเราก็พ่นเหมือนเดิม พ่นเหมือนกันอย่างเงี้ย ฟึด คืออย่างเงี้ยมันอาจจะทั่วกว่าหมายความว่าเราก็อาจจะขยันกว่าแต่คือว่ามันต่างกันไหมก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าพ่นทั้งตัวพร้อมกันเลยเราก็ไม่ต้องถอดแต่คือว่าเราก็ดูว่ามันจะเต็มไหมแต่ถ้าเกิดเราอยากจะพ่นแบบเนี้ยเราก็ใช้อย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยมีไม้หนีบมาแยกกันเลยเราก็พ่น
Okay. Okay.
อาจจะแยกพ่นเป็นอันหนึ่งก็ได้มันอาจจะเปลืองก็ได้แต่คือว่าพ่นรวมเงี้ยฟึด เราก็ต้องหมุนอยู่ดีฟึดแต่คือว่าอย่างเงี้ยเราอาจจะเห็นมิติหรือว่าการพ่นเนี่ยมันทั่วถึงเราก็แยกชิ้นแยกชิ้นเนี่ยไปหลายๆอันอะไรประมาณนี้แต่ถามว่าโดยรวมแล้ว พ่นยังไงเดี๋ยวเฮียจะพ่นทั้งตัว แบบนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมอ่าอะไรประมาณนี้ใครจะไปไปแยกชิ้นพ่นยังไงก็ได้นะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอเฮียเขย่าสีกระป๋องนิดนึงนะแล้วค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกัน อ่ะ หลังจากเราเขย่านะเนี่ยเราเขย่าเขย่าให้มันเนื้อสีมันคนเข้ากันแบบได้แล้วเนี่ยหรือถ้าจะให้ดีนะครับผมเราควรที่จะพ่นกลางแดดนะฮะหรือบางคนที่เกิดจะพ่นตอนอ่ากลางคืนเนี้ยก็ควรที่จะหาไดร์เป่าผมมาเป่าเพื่อที่จะให้ตัวมันหรือพลาสติกเนี่ยมันมีอุณหภูมิแล้วมันจะแห้งง่ายนะครับผม
Okay. Okay.
แล้วก็เขย่า ให้เนื้อมันเข้าหลังจากเนื้อสีในกระป๋องสเปรย์เนี่ยมันเข้ากันเราคิดว่ามันเข้ากันแล้ววิธีการพ่นนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคของเฮียเฉยๆนะครับผมแต่คือว่าแล้วแต่ของใครของมันแต่คือว่ามันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเราเราพ่นไปแล้วเนี่ยเออเราก็ห่างเนี่ยอย่างเงี้ยพ่นอย่างเงี้ย เฮียจะพ่นแบบเนี้ย เนี้ยเงี้ย เงี้ย เงี้ย นะครับผมแล้วก็หมุน เงี้ย แล้วก็หมุน เงี้ยฮะมันจะฟุ้งนิดนึงแต่ฟุ้งดีมันจะเข้าไปใน ร่องได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
Okay.
นี่ นะฮะ ประมาณนี้เอาแค่แบบบางๆประมาณนี้แล้วก็รอให้มันแห้งเฮียอาจจะพ่นทับอีกสักรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมจากตอนแรกเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามาดูใกล้ๆมีความเงา
Okay.
ของเนื้อพลาสติกเข้าไปนะแต่พอเราพ่นด้านเข้าไปเนี่ยมันจะมีความแบบรู้สึกว่ามีอะไรมาเคลือบมาแล้วมันด้านขึ้นมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยรอบแรกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรารอสักประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีแต่ถ้าเกิดพ่นกลางแดดเนี่ยเฮียบอกได้เลยว่าแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วอ่ะเดี๋ยวรอมาพ่นอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
Okay.
A few moments later.
อ่ะ ทุกคนหลังจากที่เราปล่อยให้มันเซ็ตตัวหรือสีเซ็ตตัวสักประมาณห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ยนะแต่เฮียคิดว่ามันแห้งแล้วนะอย่างบางคนเนี่ยอยากจะให้มันพ่นใต้เท้าอะไรเงี้ยก็คือใช้ไม้หนีบหนีบที่ก้นแล้วก็ ปักเข้าไปให้ตัวมันลอยๆเงี้ยก็ได้นะครับอ่าเราจะพ่นอีกรอบนึงนะครับผม เนี่ย เนี่ย นะฮะแล้วก็ ไปเรื่อยแบบนี้ แค่นี้เองครับผมสองรอบเฮียว่ามันก็น่าจะเต็มแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ไปอะไรกับมันมากถ้าเกิดมันยิ่งหนามากมันก็ยิ่งแบบดูเหมือนแบบ สีอ่ะมันไม่มันมันมัน layer มันเยอะเกินไปมันก็ไม่สวยนะฮะพ่นด้านมันก็ประมาณนี้ครับเอาแบบว่าพอคุมนะและจริงๆแล้วที่เห็นเฮียเห็นยังเคยไปดูของ กันดั้มเบสหรือร้านกันดั้มอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกตัวสีสีที่เป็นสีแบบนี่มาดูใกล้ๆเนี่ยสีที่เป็นแบบสีเข้มๆเงี้ยพ่นเคลียร์ด้านนะเนี่ยดูดิทุกคนดูดิมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเออมันมีความเนียนขึ้นมานะครับผมตัวพลาสติกเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีเข้มๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันเนียนตาขึ้นมาแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นพวกกันดั้มอะไรเงี้ยบางทีเฮียมีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นกึ่งเงากึ่งด้านหรือว่าเงาเนี่ยก็ก็อาจจะเหมาะกว่าอันนี้พูดถึงความเหมาะนะเพราะอะไรเพราะว่ากันดั้มเนี่ยมัน
Okay.
มันสีมันเป็นสีขาวไงเพราะว่า มันมองไม่เห็นเนื้อพลาสติกจริงๆแล้วคือมันต้องการเป็นสีสดแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเนี่ยเป็นพวก ชาซากุอะไรเงี้ยสีพวกเนี้ยเป็นสีแดงสีเขียวอะเฮียคิดว่าสีด้านเนี่ยถือว่าโอเคแล้วถือว่าสวยถือว่าเหมาะเพราะว่าไปดูตามตู้ตามร้านGUNPLAนะส่วนใหญ่ไอ้พวกเนี้ยจะเป็นสีด้านอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมก็คือมาแนะนำวิธีการ พ่นเคลียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเคลียร์ ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ย้ำนิดนึงว่ามี มีเป็นเงาเอ้ยเป็นด้านแล้วก็เงา แล้วก็กึ่งเงากึ่งด้านนะแต่ถ้าเกิดให้เฮียจะ แนะนำเนี่ยก็คือว่าใช้ของทามิยาก็ได้หรือว่าตัว Mister Hobby ก็ได้แต่ถ้าเกิดคนมีงบน้อยก็ใช้ ไอเนี่ย อะไรเลแลนอะไรเนี้ยนะฮะก็หาจะหาหัวทามิยามาเปลี่ยนมาเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ถามว่าใช้เป็นนานๆเนี่ยอันเนี้ยพลาสติกมันอาจจะผิวมันอาจจะเหลืองได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดมีงบหน่อยไอตัวเนี้ยกระป๋องดึงซื้อมาก็โอ้ยใช้ได้หลายตัวอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดคมงบน้อยเฮียก็ไม่ว่ากันนะครับผม
Okay.
นี่นะฮะสีมันเซ็ตตัวแล้วนะมันก็จะดูแบบเนื้อแบบ ด้านๆนะฮะนวลๆอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะช่วยได้อย่างบางคนบอกว่าเฮ้ยผมติด decal แล้วอย่างบางคนทำสีมาหรือว่าติด decal หรือว่าตัวหุ่นที่มันเป็น decal น้ำมาเนี่ยนะฮะการเคลียร์ทับเนี่ยเฮียว่ามันเป็นการเคลือบเพื่อที่จะให้ decal เนี่ย ทับ decal ไปอีก layer หนึ่งก็คือว่ามันอยู่ติด ทนมากขึ้นนะก็ก็เป็นวิธีการแล้วแต่ใครจะเลือกเอาไปใช้นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการในการ พ่นเคลือบ ของหุ่นพลาสติกโมเดลแล้วกันนะโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปต่อไปเป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็อยากให้เฮียทำคลิปแนะนำอะไรก็บอกนะถ้าเกิดเฮียมีความรู้ก็จะทำให้ถ้าไม่มีความรู้ก็จะไปหาความรู้แล้วมาลองทำให้ทุกคนนะครับวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ นะ ดูเนียนขึ้นไหม นิดนึงโอเค